สวัสดีครับมาพบกับจำฮอนเจริญยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พามาชม DC เก้าสิบสาม กาบินนะครับหัวแอร์คันนี้ปีหกสามนะครับเช็คระบบใหม่หมดทั้งคันนะครับ รถเกี่ยวสามนานะครับถามว่าทำไมต้องเช็ค นะครับ รถ เกี่ยวนะครับทำงานค่อนข้างหนักนะครับผ่านไปสักสามปีก็จะเริ่มสึกหรอแล้วนะครับ คันนี้เราเช็คระบบให้ใหม่หมดเลยนะครับช่วงล่างเช็คเปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไล่ดูงานเลยนะครับชุดบูทต่างๆไล่เก็บหมดแล้วนะครับช่วงล่างแน่นแล้วนะครับรางสกรูเปลี่ยนเป็นสแตนเลสให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหนึ่งและสอง เป็นรางสกรูเลสนะครับ
อายแล้วกำลังหลับ
แล้วก็ จะมีเปลี่ยนชุดปลอกเพลาขับด้านซ้ายให้ด้วยนะครับแล้วก็จะเช็คชุด ลูกปืนเพลาข้างนะครับด้านข้างแล้วก็ พวกชุดซีลนะครับแล้วก็ชุดคอล่านะครับตู้เบาไล่ให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ชั่วโมงอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับชุดล้อนำเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับชุดคอเก็บงานสีให้ใหม่นะครับ ก็ปูสแตนเลสให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนชุดเพลาคอลำเลียงให้นะครับซ้ายขวา ก็ปากก็ขยายเรียบร้อยนะครับ ก็เหลืองานสีชุดถังอุ้มเก็บงานใหม่หมดเลย นะครับเป็นรถที่ทางอู่เราจะเก็บงานให้ใหม่ทั้งคัน นะครับ แบบนี้เลยนะครับสนใจคันนี้สอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า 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 นะครับราคาตั้งอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับเช็คระบบทั้งคันพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับพร้อมกับได้ชุดแต่งขยายปากนะครับขยายปากที่สองเมตรหกสิบนะครับสัดส่วนพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินนะครับปกติของเก้าสิบห้าจะอยู่สองเมตรสี่นะครับ ซึ่งเรามองว่าเล็กไป ถ้าขยายหนึ่งร้อยห้าก็ยังใหญ่ไปนะครับเถอะทะ ก็ขยายในสเต็ปสองเมตรหกสิบนะครับสัดส่วนพอดีตัว นะครับสเต็ปคันนี้ก็ครบพร้อมลุยนะครับนาปีแล้วก็พร้อมดันเข้าล้มแน่นอน นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับคันนี้ สอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า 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 นะครับพร้อมใช้งานแน่นอนเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนะครับ ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ